ครับ แมวป่า channel นะครับผมเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับผม นะครับอย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยแล้วกันนะครับผม แมวป่า channel นะครับผม ครับลุงอันนี้เป็นบ่ออะไรลุง
บ่อปลาครับ
บ่อปลา
บ่อดิน
บ่อดินเนาะ
ครับผม
พ่อปลาดุก2,000 ตัว
เออ
อ๋อ
ปล่อยปลาดุก
2,000 ตัว
2,000 ตัว
โอ้ผมชอบจริงๆแล้วลุงบรรยากาศดีมากเลย
ครับจะเอาไปอีก2,000 ตัวเป็น4,000
ครับ
แต่ยังไม่เอามาเนี่ยขุดตรงนี้เสร็จก่อน
ครับครับ ขุดตัวนี้เสร็จก่อนนี่เดี๋ยวผมจะให้ดูเนาะเนี่ยเดี๋ยวลุงก็ขุดแบบธรรมชาติจริงๆนะครับ
ครับขุดตรงนี้เสร็จก่อน อันนี้2,000 ตัวปล่อยแล้วนี่
ครับเนี่ยดูลุงก็ทำแบบธรรมชาติจริงๆครับ ครับ
ทำไปธรรมชาติครับ
ครับ
ทำในแรงตัวเอง
ครับทำด้วยแรงตัวเองครับผม
เออเราไม่มีตังค์เนาะ
ไม่มีตังค์ นะครับ
ไม่มีตังค์
และไอ้เงินนั้นได้กับเขาไหมลุง
อะไร
เงินที่ลงทะเบียนเอาไอ้ชาวนา
ไม่ได้เขาไม่ให้หรอก
ไม่ให้
ไม่ให้
อ๋อครับไม่ให้ไม่เป็นไรลุง
ไม่เป็นไร
เลี้ ยงปลาเอา
เออเขาไม่ให้เขาไม่ได้อะไรก็อยู่เฉยๆอ่ะ
ครับครับ ครับผม
ไม่เคยได้หรอก เขาไม่ให้หรอก
อ๋อครับครับครับดูที่ลุงแกขยันจริงๆนะครับผมเนี่ย ครับ
เขาไม่ให้หรอก
ไปด้วยไหมเนี่ยหรืออยู่กับตา